ที่อ่านอยู่สินะ สวัสดีครับ ผมนาย Kontachart Sukluang วิศวกรรมหุ่นยนต์และอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ สี่ปี ภาคเรียนที่หนึ่ง รหัสนักศึกษา หกแปดสองศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ด จะมาทำ Lower Finger อันที่สองลงกระดาษนะครับ ไปที่ New ครับ Yes เป็นเทมเพลตที่ทำไว้นะครับ อันนี้ก็เข้า Edit Sheet Format แล้วก็แก้โดยที่ you have to select โอเค ก็ได้ ทำไม่ได้ก็อ่ะ Lower Finger สอง Font S C Automatic ลงมาห่างหน่อย อันนี้ลงมานิดนึง โอเค ขนาดหนึ่งต่อหนึ่งก็คงจะพอ ใหญ่ได้กว่านี้ไหมเนาะ เลือก define หนึ่งต่อศูนย์จุดเจ็ดอ่ะ ดีกว่า Annotation Center Mark อันนี้ ใช่ Mark อันนี้ อันนี้ คลิกถูก Smart Dimension วงกลมนี้ขนาดอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ นี้อยู่ข้างในนี้ Fillet อยู่ตรงนี้ Fillet นี้ x สอง สิบ สามสิบ นี้ยี่สิบเจ็ด X สิบ เอ้ย X สอง ตรงนี้ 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 ขนาด ตอนนี้ก็คือหก น่าจะหมดแล้ว ก็ไปที่ Sheet Format Edit Sheet Format ตั้งเป็นสิบหก ตรงกลาง ลบทิ้ง แล้วก็ เอ่อ lower lower อ้าว นั่นไงมันกลับไปยี่สิบสี่วะ lower finger finger สอง คูณดำหก ไว้ตรงกลางสวยๆ คลิปที่ สิบเจ็ด ออกจาก Sheet Format ก็ Save as Save as ผมคิดแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ